สวัสดีครับ Bankr trader สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคน วันนี้ผมอยู่กับต้นมะละกอนะฮะต้นมะละกอนี้นะครับ กว่าจะโตขนาดนี้เราต้องอะไรครับ มีดิน แล้วก็มีปุ๋ย แล้วก็มีน้ำนะ คือ กว่าจะมาโตเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลา มันก็เหมือนการที่เป็นเทรดเดอร์นะครับ วันนี้ถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณค่อยๆเริ่มฝึกฝนนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า คุณจะเป็นต้นมะละกอแน่นอน ถึงอาจจะลูกเล็กหน่อย แต่อนาคตนะ เดี๋ยวลูกมันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วคุณก็จะได้ผลิตผลที่ดีนะ ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะ เริ่มวันนี้ดีกว่าอยู่แล้ว อย่าเริ่มปีหน้าเลย เริ่มวันนี้หรือเริ่มใกล้ๆเร็วๆนี้นะครับ บอกได้เลยว่าชีวิตคุณจะดีขึ้น ถ้าคุณรู้จักการเทรดและอย่างถูกจุด การเทรดนะมันมันมีความเสี่ยงสูงนะ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยศึกษาอย่างรอบคอบนะ มันทำเงินได้ก็จริง แต่มันก็เสียเงินได้ก็จริง ทีเนี้ยเราต้องระมัดระวังในการเทรดมากๆ โดยถึงเราต้องศึกษาแบบตั้งใจให้ได้ โอเคไหม แล้วก็ อันนี้บรรยากาศนะ เดี๋ยวให้เฟิร์นหมุนรอบบรรยากาศนะว่าเป็นยังไงโคกหนองนา ซึ่งโคกหนองนาเนี้ยคือผมทำให้แม่ผมนะ โดยที่เป็นเงินเทรดล้วนๆเลย เออ จากที่มันไม่มีตังค์อ่ะ เราสามารถทำให้มันมีตังค์ได้ เพราะว่าเราศึกษาอย่างตั้งใจ ไม่ยาก อยากจะให้นะครับ ทุกคนนะ ตั้งใจกับมัน แล้วก็ผมคิดว่านะ ภายในเดือนนี้คุณอาจจะมีของขวัญให้ตัวเองก็ได้ อาจจะเป็นก้อนเล็กๆก่อนก็ได้นะครับอ่ะแล้วฝากติดตาม Bankr trader สองพันยี่สิบสาม นะ ช่องอาจจะหลายช่องเลยนะ แต่ว่ายังทำอยู่นะครับนะ โอเค บ๊ายบาย